สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิชซิ่งชลบุรี EP นี้จะเป็นธรรมเนียมในทุกๆปีใน 365 วันที่ผ่านมาจะมีเหตุการณ์หลายร้อยเหตุการณ์หลากหลายความรู้สึกต่างกรรมต่างวาระทั้ง happy ผิดหวังสมหวังถูกหวยมีซึ้งมีดราม่ามีความศรัทธามีความนับถือมีความเป็นเพื่อนเป็นพี่มีหลากหลายอารมณ์ทุกๆเรื่องราวแล้วกันในเหตุการณ์ที่ผ่านมาในรอบ1ปีเป็นธรรมเนียมในทุกปีในระยะนี้ตั้งแต่วันที่25ขึ้นไปจนถึงวันหยุดเนี่ยถึงวันที่5เนี่ยช่วงที่จะหยุดกันประมาณสัก10วันผมก็จะปล่อยคลิปที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายที่เยอะที่สุดในปีที่ผ่านมาหรือว่าเหตุการณ์ประทับใจหรือลูกค้าที่ประทับใจที่สุดหรือเหตุการณ์ที่มีผลต่อความรู้สึกสำหรับ EP แรกนี้เป็น EP 1 ผมจะปล่อยไปทุกๆ2วันนะครับผมจนถึงที่เราจะเปิดออฟฟิศกันเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สึกว่ายังสื่อสารและก็ติดต่อยังเห็นหน้าค่าตากันอยู่ในช่วงที่ระยะที่เราหยุดกันอยู่นี้10กว่าวัน EP นี้คลิปนี้ก็จะเป็นอันดับที่1ในรอบปีที่ผ่านมาในเรื่องของความรู้สึกเป็นเคสที่รู้สึกว่ารันทดที่สุดในรอบปีแล้วก็เป็นเคสที่มีผลต่อความรู้สึกผมมากในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ยังมีความชื่นใจอยู่ในนั้นยังมีความรู้สึกดีอยู่ในนั้นแล้วก็ได้แง่คิดได้บทเรียนได้อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกการประเมินคนทำให้เราเนี่ยรู้ว่าคนเราเนี่ยร้อยพ่อพันแม่100 บาทของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเงิน 1,000 บาทเนี่ยบางคนกินแค่ข้าวมื้อเดียวบางคนเงิน 1,000 บาทแต่ทานได้ทั้งครอบครัวบางคน 1,000 บาททานกาแฟได้แค่2แก้วหรือทานสเต็กได้แค่1จานแต่บางคนกินได้ทั้งเดือนถึงได้บอกว่าเงินแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆมีหลายเคสนะผมบอกก่อนจริงๆแล้วมีหลายเคสมากเลยแต่ว่าผมพยายามจะเอาอะไรที่ว่ามันจำอยู่ในความรู้สึกเราแล้วกันนะครับผมจริงๆแล้วมีเหตุการณ์แบบนี้มีประมาณสัก20เคสได้ในรอบปีที่ผ่านมา10กว่าเคสขึ้นน่ะด้วยบางทีมันนานจัดเนี่ยบางทีผมก็จำไม่ได้เพราะว่าวันๆมันยุ่งแต่เอาเท่าที่ผมจำได้แล้วกันนะเคสนี้ก่อนเลยเคสเนี้ยเป็นอันดับที่1ผมถือว่าเป็นอันดับที่1ในรอบปีที่ผ่านมานะครับผมเป็นเคสที่ถือว่ามีผลต่อความรู้สึกเป็นอย่างมากมีคุณลุงท่านหนึ่งอยู่แถวปราจีนบุรีหรืออยู่ที่ไหนทางนครนายกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณลุงคนนี้เป็นคนบ้านๆเลยเป็นคนที่แบบว่าอายุ70ได้อายุประมาณ70กว่าเป็นคนบ้านๆเลยแล้วก็แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ช่องทางการติดต่อสื่อสารใดๆเลยโทรมาหาผมเนี่ยผมจำไม่ได้นะช่วงไทม์ไลน์ที่เป๊ะๆเนี่ยจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าหลายเดือนแล้วประมาณสักช่วงมิถุนาพฤษภามิถุนาเมื่อ 6-7 เดือนก่อนคุณลุงท่านเนี้ยโทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าอยากจะมาหามีพระไว้เยอะสะสมพระไว้เยอะสมัยก่อนนะพระของมรดกพระอะไรของที่บ้านเนี่ยเก็บไว้ผมก็บอกว่าให้ส่งภาพมาในไลน์เขาบอกว่าส่งไม่เป็นส่งรูปไม่เป็นมีแต่เบอร์โทรแล้ว add ไลน์ก็ add ไม่เป็นผมก็บอกว่า add ไลน์หน้าเพจได้เลยนะครับผมลิงก์ไลน์อะไรก็จะมีกดไว้ให้ก็ทำไม่เป็นยืนยันว่าทำไม่เป็นบอกให้ลูกให้หลานทำมาก็ทำไม่เป็นยืนยันว่าจะมาพบผมเคสอย่างเงี้ยผมอธิบายก่อนบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยมาหาเนี่ยมาแล้วเนี่ยบางคนมีความหวังแต่มาแล้วถ้ามันขายได้เยอะขายได้สูงก็โอเคผมก็ happy แต่บางคนเนี่ยด้วยความที่มั่นใจเนี่ยพอมาถึงแล้วพระมันไม่เล่นหรือว่าพระไม่มีราคาเนี่ยมันพูดตรงๆเลยคือผมเกรงใจคือผมไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบลูกค้าคนนั้นแต่ว่าไม่ชอบไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยที่ว่าเขามาตั้งใจมาหาแล้ว สุดท้ายมันขายไม่ได้แล้วมันขายได้น้อยเนี่ยไม่คุ้มบางคนมาเชียงรายเงี้ยขายได้ 4,000 เงี้ยผมมองว่ามันไม่คุ้มอ่ะคือความรู้สึกผมว่าเกรงใจอ่ะคือความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเขามาไกลด้วยความตั้งใจแต่เราทำให้ผิดหวังอย่างเงี้ยแต่ด้วยหน้างานมันแบบนั้นมันเราก็พูดไม่ออกผมก็จะบอกลุงเนี่ยว่าลุงเอางี้ดีกว่าถ้าอยากมาเนี่ยผมเกรงใจเพราะดูแล้วลุงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอย่าว่าแต่ติดต่อสื่อสารยังไงเลยดูทรงแล้วผมพูดตรงๆนะฟังจากการที่ว่า add ไลน์ไม่เป็นแล้วจะมาหาผมที่ออฟฟิศถูกได้อย่างไรนะเพราะออฟฟิศผมมันต้องกดตั้ง GPS มามันก็ค่อนข้างลำบากที่จะต้องมาหาผมนะครับผมและยิ่งถ้าเกิดขึ้นรถโดยสารมันเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยผมก็จะคิดข้ามช็อตไปเลยว่าดูแล้วเนี่ยลุงมาไม่ถูกแน่เลยถึงมาถูกก็มีความเสี่ยงมากผมก็เลยบอกว่า add ไลน์มาแล้วส่งภาพมาถ้าพระมันพอมีราคาหรือพอเข้าท่าเนี่ยไม่ต้องมีราคาเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเป็นแสนอาจจะต้องการแค่เงิน10,000 5,000อะไรเงี้ยก็โอเคผมก็เลยจะให้ส่งภาพมาถ้าพระมันพอไม่แพงมากก็ส่งพัสดุมาหรือว่าอยากจะมาพบผมก็ต้องดูว่าพระมันคุ้มได้เสียมาไหมหรือถ้ามันเยอะมากผมจะได้วิ่งไปหาที่บ้านในใจผมก็คิดอย่างนี้สุดท้ายคุณลุงเนี่ยก็ขาดการติดต่อไปก็วางสายก็ผมก็ยืนยันว่าให้ส่งไลน์มาสุดท้ายก็หายไปผมก็ไม่ได้สนใจเพราะวันหนึ่งเนี่ยคนโทรเยอะวันหนึ่งเนี่ยคนโทรเยอะคนติดต่อคนนู้นโทรเข้าโทรออกเดี๋ยว add ไลน์ดูหน้างานผมเนี่ยมันยุ่งผมก็ไม่ได้ไปจดจำอะไรก็เคสอย่างเงี้ยก็จะมีบ่อยคุณลุงคุณป้าที่ว่าด้วยอายุสูงแล้วทำเรื่องการสื่อสารเนี่ยไม่เป็นไม่ถนัดนะครับผมก็พอเข้าใจได้สุดท้ายอีก 3-4 วันก็จะโทรมาทำนองเดิมบอกว่าจะเหมารถมาทีแรกบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นรถมาหรือไม่ก็จะเหมารถมาจับใจความได้ประมาณนี้สุดท้ายก็เงียบหายไปในรอบ1อาทิตย์โทรมา4ครั้งจนสุดท้ายผมก็ลืมไปก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาหาหรือว่าคุณลุงเนี่ยก็คงไม่ได้มาแล้วล่ะให้ลูกให้หลานทำก็ไม่ได้จดจำอะไรแต่ที่ผมมาจดจำเนี่ยเพราะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยแล้วผมนึกย้อนไปก็เลยจำได้ว่าลุงคนนี้โทรมา 3-4 ครั้งแล้วสุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยวันนั้นเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์จำไม่ได้ออฟฟิศผมเนี่ยจะเปิดเที่ยงแต่ผมเนี่ยจะมาเคลียร์งานตั้งแต่ 11:30 นเพราะว่าถ้าเกิดผมมาเที่ยงเนี่ยลูกค้าจะล้นคิวมันจะยาวแล้วมันจะกระเถิดไปเลยวันนั้นมันจะเครื่องรวนเลยวันนั้นมันจะกระเถิดไปบ่ายไปเย็นไปอะไรเลยผมก็เลยมา 11:30 นน้องที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยที่ว่าเป็นฝ่ายรับลูกค้าเนี่ยก็มาแจ้งผมโทรมาช่วง 11 โมงกว่าบอกว่าพี่วุฒิมีคุณลุงคนหนึ่งสมมุติว่ามาจากปราจีนละกันผมจำจังหวัดไม่ได้ก็บอกว่ามาจากปราจีนเขา ติดรถเพื่อนบ้านมาจะต้องรีบกลับก็คือบอกรายละเอียดแค่นี้แค่บอกว่าเขาขอคิวแรกในใจผมว่าคนไหนวะอ่ะไม่เป็นไรผมก็มาออฟฟิศปกติก็มาเปิดปกติน้องผมก็รายงานเขาบอกมาคุณลุงคนนี้โทรมา 3-4 รอบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็อ๋อคุณลุงคนนี้ผมก็คิดในใจนะ การสื่อสารก็สื่อสารลำบากเป็นอะไรที่สื่อสารยากมากแต่ลุงเนี่ยก็ยังพอรู้เรื่องอยู่ไม่ใช่ว่าลุงแบบเดินขากระเพกหรือว่าเดินหง่อมมันคืออายุเยอะแต่ว่าร่างกายเนี่ยไม่ได้ถือว่าชราภาพถึงแบบว่าเดินแบบพูดไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่ไม่ได้แก่ขนาดนั้นแต่แค่อายุเยอะนะครับผมลูกน้องผมเนี่ยบอกว่าคุณลุงเนี่ยขอคิวแรกได้ไหมทั้งที่ตอนนั้นมีประมาณ4คิว5คิวละคุณลุงคนนี้นี่พูดแบบตรงๆเลยนะนี่จุกจิกนะเนี่ยผมก็มองว่าโอเคมันไม่เป็นไรแต่ในความรู้สึกแวบแรกอะผมคิดอย่างนั้นเลยว่าคุณลุงคนนี้ ดูแล้วจะคุยยากดูแล้วจะคุยไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันคือไม่รู้กติกาสังคมไม่รู้กฎกติกาก่อนหน้านี้ที่โทรมา 3-4 ครั้งก็คุยไม่รู้เรื่องบอกว่าให้ลูกให้หลานมาก็ได้ให้ add ไลน์มาก็ได้ก็ไม่ทำก็คือตั้งใจจะมาก็คือว่าไม่สนใจคือจะมาแล้วจะมาพบจะมาขายแล้วก็แถมมาคิวแรกด้วยอ่ะโอเคผมก็ไม่เป็นไรก็เข้ามาเลยคิวแรกเลยร้านผมยังไม่เปิดเลยออฟฟิศยังไม่เปิดเลยบอกมาเข้ามาก่อนเลยพอคุณลุงคนนี้เข้ามาเนี่ยคุณก็คุยกันพระเนี่ยก็วางแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ดูกันคุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่คุณลุงเป็นแบบนี้รู้ไหมทำไมคุณลุงเนี่ยบ้านเนี่ยไม่มีตังค์แต่ก่อนเนี่ยก็คือก็กินใช้กันมีญาติมีพี่น้องก็คือจุนเจือกันยืมกันไปยืมกันมาอยู่ในหมู่พี่น้องแต่ตอนนี้ญาติพี่น้องเนี่ยเสียไปแล้วคุณลุงเนี่ยอยู่บ้านกับภรรยาแต่คือไม่ได้ทำมาหากินรายได้ได้แค่ตังค์คนชรานะครับผมแล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรการที่จะมาหาผมเนี่ยเป็นอะไรที่ยากลำบากมากตัวเองเนี่ยทำไม่เป็นจริงๆผมดูแล้วพอคุยแล้วเขาทำไม่เป็นจริงแต่ก็เข้าใจแต่ทำไม่เป็นจริงผมบางทีหน้างานแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีระเบียบมีมาตรฐานในการทำงานนะครับผมไม่งั้นผมก็ต้อง เสียเวลาที่จะต้องไปดูแลหมดใครทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะปัดไปประเภท add ไลน์ไม่เป็นอะไรผมก็จะปัดไปโดยส่วนใหญ่นะครับผมแต่รู้ว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่ดูแล้วคงจะเงื้องานอะ add ไลน์เอาอย่างนี้ดีกว่าก็คุยอันนี้ช็อตแรกช็อตที่2เนี่ยคุณลุงบอกว่าการที่จะ add ไลน์อะไรเนี่ยทำไม่เป็นจริงๆมาหาเนี่ยก็ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ที่จะเหมารถเขามา 2,000 1,500 ไม่มีตังค์สรุปว่าคุณลุงไม่มีแม้กระทั่งตังค์จ่ายค่ารถแล้วสาเหตุที่ต้องรีบเป็นคิวแรกเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยติดรถกับเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาคำนวณคุณลุงเนี่ยคำนวณวันเวลาที่จะมาหาผมมีเพื่อนบ้านเนี่ยจะต้องมาหาหมอมีนัดหมอที่โรงพยาบาลชลบุรีในวันนี้คือถ้าไม่ติดรถเขามาก็จะต้องหาหนทางที่มาซึ่งมันยากลำบากแล้วก็ไม่รู้กำหนดเวลาที่แน่ชัดก็เลยกำหนดที่จะเป็นวันนี้เพื่อที่ว่าจะได้ติดรถเพื่อนบ้านเขาจะต้องมาหาหมอมีนัดที่โรงพยาบาลชลบุรีซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศผมเพื่อให้ไหว้วานให้เขามาส่งให้หน่อยเพราะว่ามันห่างกันไม่เยอะแล้วที่คุณลุงรีบกลับเพราะว่าถ้าคุณลุงกลับไม่ทันคุณลุงจะต้องขึ้นรถกลับเองเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้ว่าสนิทอะไรเขาก็อาจจะต้องกลับเลยคือเขามีนัดอะไรกันผมไม่รู้แต่ว่าคือถ้ามาหาหมอโรงพยาบาลชลเนี่ยถ้าโรงพยาบาลเขาเสร็จตอนบ่ายโมงตอนบ่ายสองหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะต้องกลับเลยถ้าคุณหมอไม่ติดตอนพักเที่ยงเนี่ยเขาอาจจะต้องกลับตั้งแต่ก่อนเที่ยงลำดับฟังดีๆนะคือผมเปิดออฟฟิศเที่ยงอย่างน้อยคิวแรกที่จะเจอผมได้ก็ต้องเที่ยงแต่เพื่อนบ้านคนนี้มาส่งตั้งแต่10 โมงกว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาไม่ได้ติดนัดเที่ยงแล้วเขาให้ยาเลยหรือว่าอะไรเลยเนี่ยเพื่อนบ้านคนนี้จะต้องกลับก่อนเที่ยงดังนั้นคุณลุงจะกลับพร้อมเขาไม่ได้คุณลุงเลยกดดันเพื่อที่ว่าจะได้กลับพร้อมเพื่อนบ้านคนนี้จะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องหารถอะไรวุ่นวายหรือถ้ากลับไม่ทันจริงๆแล้วมันจะต้องกลับเองเนี่ยก็จะต้องคำนวณว่ารถที่บขส8ริ้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมืดหรือว่ามันเย็นเนี่ยมันจะกลับไม่ทันแล้วรถประจำทางแถวบ้านลุงเนี่ยเขาหมดแค่ 3-4 โมงรอบสุดท้ายสรุปว่าวันนั้นนะพระเนี่ยก็จริงตามเซนส์ผมตามวิเคราะห์เลยพระขายได้ 4,000 บาทพระคุณลุงเนี่ยมีอะไรจำไม่ได้แล้วมันนานมากแต่จำไม่ได้แต่รู้ว่าขายได้ 4,000 บาทด้วยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจริงๆไม่อยากจะสื่อสารอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าใจเจตนากันผิดหรือเข้าใจเป็นว่าเอ้ยมาหาวุฒิแล้วก็ได้ตังค์ไม่ใช่นะครับผมให้แค่เป็นคิดเคสนะเดี๋ยวจะกลายเป็นแห่กันมาว่าโอ้โหขายไม่ได้ก็ได้ตังค์นะครับผมให้เป็นคิดเคสเท่านั้นนะครับผมถ้าเอ่ยขอเนี่ยผมไม่ได้ให้ผมจะดูตามหน้างานแล้วก็ ตามความเหมาะสมคุณลุงเนี่ยผมให้ไป 10,000 บาทวันนั้นนะช่วยคุณลุงไป 10,000 บาทมันก็ไม่เยอะแต่คุณลุงก็ดีใจดีใจแบบน้ำตาไหลเลยน้ำตาไหลเลยอ่ะวันนั้นน้ำตาไหลเลยคุณลุงคนนี้น้ำตาไหลเลยสุดท้ายก็กลับไม่ทันเพื่อนบ้านผมก็ให้น้องผมเนี่ยไปส่งถึง8ริ้วนะให้น้องผู้ชายคนหนึ่งคนที่ตัดคลิปเนี่ยให้เขาไปส่งที่8ริ้วแล้วก็ขึ้นรถกลับหรือยังไงเนี่ยวันนั้นจำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าคุณลุงกลับถึงบ้านโดยปลอดภัยนะครับผมแล้วก็โทรไปหาตอนเย็นก็ถือว่าถ้าเปรียบก็เหมือนเราไปกินอาหารแพงอ่ะแล้วเรามองว่าโอเคอาหารอร่อยคือไม่เสียดายตังค์เหมือนกันคือช่วยคุณลุงท่านนี้ไม่ได้ตะขิดตะขวงใจเลยนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะร่ำรวยให้แกสัก100,000หรือ50,000มันก็ไม่ใช่จุดนั้นนะครับในเงินหมื่นตรงนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่วันนั้นถือว่าสบายใจมากนอกจากการซื้อขายพระแล้วเนี่ยบางครั้งมันต้องมีบริหารจัดการในเรื่องของความรู้สึกคนบางครั้งมันไม่ได้เรื่องแค่ว่าซื้อขายแล้วก็จบกันแล้วก็ซื้อมีกำไรหรือว่าซื้อขาดทุนหรือว่าซื้ออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าการดูพระเก๊แท้แล้วก็แยกพระที่มีราคาบางครั้งเนี่ยหน้างานผมเนี่ยมันต้องบริหารเรื่องการจัดการเวลาเรื่องความรู้สึกคนแล้วก็ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้ผมจะต้องนอกจากการซื้อขายพระแล้วผมจะต้องรับรู้หรือจะต้องคอยเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกหน้างานนะมันเป็นอย่างนี้คือหน้างานมันไม่ใช่ว่าเรื่องซื้อขายกันบางครั้งเนี่ยรู้จักกันต่อบางครั้งเนี่ยเป็นสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรเนี่ยมันมีถึงได้บอกว่าคนเราเนี่ยเงินพันเงินร้อยไม่เท่ากันจริงๆนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นเคสที่ผมจดจำแล้วก็ถือว่าเป็นเคสที่ถือว่าน่าสงสารที่สุดนะครับผมแล้วก็เป็นเคสที่ผมตัดสินใจได้ถูกต้องที่สุดถ้าวันนั้นผมบอกว่าเฮ้ยให้เขารอตามคิวให้คุณลุงคนนี้ตามคิวหรือไม่ได้สนใจถ้าตัดสินใจผิดพลาดไปถ้าเกิดว่ามองว่าพระขายได้ 4,000 แล้วก็ซื้อแก 4,000 ไม่ได้สนใจเรื่องความรู้สึกหรือว่าแกจะต้องมายังไงกลับยังไงหรือว่ายังไงเนี่ยก็คงรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็วันนั้นก็ยังดีที่ได้สอบถามแล้วก็ได้ถามกันแบบจริงจริงจังๆว่าโอเคคุณลุงเป็นไงมายังไงแล้วก็ได้ตัดสินใจช่วยไปก็ถือว่าน่าสงสารที่สุดไม่ได้รู้สึกเสียดายเวลานะครับผมแต่แค่อยากจะสื่อสารว่าเนี่ยคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีเรื่องความรู้สึกแล้วก็เรื่องความลำบากเข้ามาบางคนเนี่ยที่ว่าลำบากแล้วเนี่ยเจอคุณลุงคนนี้เข้าไปเนี่ยผมว่ามีกำลังใจผมว่ามีคนเราลำบากกว่านี้เยอะนะครับผมอ่ะเอาว่าคร่าวๆตรงนี้จะได้ไม่เว่นเวอร์เกินไปนะครับผมแล้วก็ใน EP ต่อไปเป็น EP ปล่อยไปทุกๆ2วันนะครับผมเป็นเหตุการณ์ประจำปีที่ผ่านมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาไม่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันทีหลังปีใหม่หรืออีก2วันข้างหน้านะครับผมก็จะมี EP เหตุการณ์ที่สุดในรอบปีนะครับผมอ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับวุดดี้ชลบุรีพาริซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ